คำเตือน เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่สามารถลอกเลียนแบบได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอาบาบุญกบกรบคะเนียค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ดาวจะพาทุกคนมาทำคุกกี้กันค่ะ ไปค่ะ ไปทำกัน ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ เนย 150 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง เกลือ 1/4 ช้อนชา แล้วก็ผงฟูและกลิ่นวานิลานะคะ 1/2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็แป้งสาลี 2 ถ้วยตวงค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ดาวก็แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ นำมาใส่ธัญพืช เราจะใส่ธัญพืชประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะก็ได้ ตามความชอบได้เลย อันนี้ใส่เป็นหน้าลูกเกดด้วยนะคะ ดาวก็แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ มาทำเป็นรสโกโก้ช็อกโกแลตเนาะ ก็ใส่ผงโกโก้ช็อกโกแลตไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อุ่นเตาอบนะคะที่ 180 องศาค่ะ แล้วก็อบคุกกี้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รูปร่างนะคะ ก็มีหลายรูปแบบมากเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำคุกกี้ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กด Like กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ บาย